หน้ามันเหรอ
เร็ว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 
อ๋อไม่ใช่เป็นหน้าแมวเหรอ
เร็วเร็ว ทูน่าดูนี่ ทูน่าดูนี่ทูน่าทูน่าหันมาดูหน้าแมวก่อน
เฮ้ยมาดูเพื่อนเลย
เร็วเร็วเร็ว
มันอ้อนแล้วเนี่ยเนี่ยมันอ้อนแล้วมันอ้อนแล้วเนี่ย
ทูน่าทูน่า
มาแล้วมาแล้วสิง
อ้าว มันจะตบทิ้งไหม
ตก
<laughs>
มันจ้องตาเขม็งเลยอ่ะ
มา นี่มา นี่เอ๊ะ เอ๊ะแล้วมองไปทางมองมองไปทางนะ โอ้ยบอกให้ อ้วน อ้วน มานี่ มานี่
มันวน ไม่ยอมมันจะกินด้วย
แมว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 ก็คือไม่สนใจสิ่งอยู่ดีอ่ะเอาจริงๆนะ อ้วน ตุน ฮัลโหล อืม